สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Genshin Impact ในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงระบบ Co-op กัน ซึ่งสำหรับภายในเกมนี้นะคะ ผู้เล่นแต่ละคนจะมีโลกเป็นของตัวเอง โดยโลกของแต่ละคนนั้นจะอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้น แต่ว่าหลังจากที่เราเล่น rank ผจญภัยถึงเลเวล 16 นะคะ เราจะปลดระบบที่เรียกว่าระบบ Co-op ขึ้นมา ผู้เล่นแต่ละคนจะสามารถเข้าไปยังโลกของคนอื่นได้ เพื่อช่วยในการผ่าน quest ต่างๆ หรือว่าไปช่วยกันตีบอสก็ได้เช่นเดียวกัน โดยวิธีการที่จะเข้าไปยังโลกของผู้อื่นนั้น ให้เรากดที่ไอคอนรูปโหมดออนไลน์ ก็จะขึ้นหน้าต่างให้สามารถเข้าร่วมไปเล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้ โดยแต่ละห้องจะเข้าได้สูงสุดถึง 4 คนด้วยกัน หากต้องการเล่นกับเพื่อนๆ ก็เพียงแค่เอา UID ของเพื่อนนั้นไปกรอกใส่ตรงช่อง และก็ทำการค้นหา ก็จะสามารถเข้าไปเล่นกับเพื่อนได้แล้ว ไม่ว่าคุณจะอยู่ในแพลตฟอร์มไหนนะคะ หรืออยากจะเป็น PC มือถือ PS4 ก็สามารถเล่นด้วยกันได้หมดเลย ปกติแล้วผู้เล่นแต่ละคนจะสามารถเลือกตัวละครออกมาได้ 4 คนเพื่อใช้สลับในการทำ combo ธาตุ แต่เมื่อไปเล่นกับผู้อื่นแล้ว ตัวละครที่เราใช้นั้นจะลดลง อย่างเช่น หากเล่นด้วยกัน 2 คน คนที่เป็นเจ้าของโลกหรือว่าเป็นเจ้าของห้อง จะสามารถใช้ได้ 2 ตัว และเพื่อนอีกคนนึงก็จะสามารถใช้ได้ 2 ตัว และถ้าหากว่าเล่นกัน 3 คน ผู้เล่นที่เป็นเจ้าของห้องนั้นจะมีตัวละครได้ 2 ตัว ส่วนเพื่อนที่เหลืออีก 2 คนนั้นจะเล่นได้เพียงตัวเดียวเท่านั้น และแบบ 4 คน ทั้งเจ้าของห้องและเพื่อนอีก 3 คน จะสามารถใช้ตัวละครได้เพียง 1 ตัวเท่านั้น เพื่อนๆแต่ละคนจะต้องดูว่าแต่ละคนจะเล่นอะไรบ้าง และก็ทำการจัดทีม และก็จัดตัวละคร ให้มี skill ท่าที่สามารถ combo กันได้ ก็จะสามารถผ่านด่านต่างๆ และสามารถผ่านบอสได้ไม่ยากนั่นเอง สำหรับในโหมด Co-op นี้ นอกจากจะเล่นกับเพื่อนๆได้แล้ว ยังมีระบบแชทให้เอาไว้สำหรับคุยกันอีกด้วย โดยตัวระบบแชทจะอยู่ที่ทางซ้ายล่างของจอ เมื่อกดขึ้นมาจะสามารถพิมพ์คุยกันได้ หรือทำการส่งสติกเกอร์ให้กันได้ด้วย ซึ่งสติกเกอร์ของตัวในเกม Genshin Impact นั้น ถือว่าน่ารักมากๆเลย ต่อไปเราจะมาพูดถึงสิ่งที่สามารถทำได้ในโหมด Co-op กัน ซึ่งสิ่งที่ทำได้ก็คือ สามารถช่วยกันแก้ไข puzzle ที่เจอใน map ได้ สามารถช่วยกันต่อสู้กับบอสในพื้นที่ได้ และสามารถร่วมกันลง dungeon เพื่อตามหาของและวัตถุดิบต่างๆ ไปทำการอัปเกรดได้อีกด้วย สุดท้ายเราจะมาพูดถึงสิ่งที่ไม่สามารถทำได้ในโหมด Co-op กัน ได้แก่ ไม่สามารถลง dungeon ท้าทายได้ ซึ่งตัว dungeon ท้าทายนี้จะต้องลงกันเองเท่านั้น ไม่สามารถให้เพื่อนเข้าไปช่วยได้ ต่อไปคือหีบสมบัติที่อยู่ภายในโลกของผู้อื่น จะไม่สามารถเก็บได้นะคะ ในส่วนนี้เนี่ยเราจะเก็บได้แค่เฉพาะในโลกของเราเท่านั้น สุดท้ายไม่สามารถช่วยสู้ในบอสใหญ่บางตัวได้ เช่น บอส Stormterror จิวาริน ตัวนี้นะคะจะเป็นบอสที่จะต้องลงแบบโซโล่เท่านั้น ไม่สามารถเรียกเพื่อนไปช่วยได้นะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ